สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริพร ปิงสุแสนค่ะ จากโรงเรียนวัดใหม่ห้วยลึกค่ะ วันนี้มีผลงานนวัตกรรมมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือปริศนาตักน้ำสี่ส่วนด้วยเทคนิคการสอนแบบ Think Pair Share ค่ะ ก่อนอื่นขอเล่าแรงบันดาลใจในการพัฒนาก่อนนะคะ คือครูอยากให้นักเรียนเนี่ยมี ทักษะในศตวรรษที่ 21 อยากให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะการแก้ปัญหา การคิด การรวมกลุ่มกัน การสื่อสารที่ดีขึ้น ก็เลยเกิดเป็นนวัตกรรมที่อยากจะเอามาช่วยสอนในเรื่องของคณิตศาสตร์ระดับชั้นป.5 นั่นเองค่ะ กระบวนการในการพัฒนานวัตกรรมนะคะ ก็เกิดจากการที่คุณครูเนี่ยได้ศึกษางานวิจัยต่างๆ ได้ศึกษา การเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning แล้วก็ได้เลือกเอาเทคนิคการสอนแบบ Think Pair Share นำมาปรับประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะในการนำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการตวงวัดปริมาตรนั่นเองนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้มีกระบวนการคิดเดี่ยวก่อน คิดด้วยตัวเองก่อน จากนั้นค่อยเข้าสู่กระบวนการกลุ่ม จากนั้นค่อยนำเสนอแนวคิดของตัวเอง แล้วก็จะเกิดทักษะการสื่อสารในระหว่างกลุ่มกัน แล้วจนได้ จนไขปริศนาที่คุณครูมอบให้จนสำเร็จก็เกิดเป็นกระบวนการ ที่นักเรียนได้เรียนรู้ในกระบวนการต่างๆมา จึงทำให้เกิดการสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ไปแก้ปัญหาในส่วนที่เราอยากจะให้นักเรียนดีขึ้นนั่นเองค่ะ กระบวนการนั้นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ครูแจกหมวกให้เหล่าผู้กล้า ผู้กล้าก็คือนักเรียนทุกคนค่ะ โดยหมวกจะมี 3 สีนะคะ โดยสีนั้นจะใช้แบ่งแยกเด็ก เก่ง กลาง อ่อนค่ะ ครูเป็นผู้แบ่งสีให้กับนักเรียน โดยให้มีจำนวนเท่าๆกันในแต่ละสีค่ะ
จากนั้นนะคะครูนำอุปกรณ์ที่เตรียมมาให้แจกให้เหล่านักผู้กล้าหรือนักเรียนทุกคนนั่นเองค่ะ เพื่อใช้ในการไขปริศนา อุปกรณ์ก็จะมีกระมังใส่น้ำแก้ว2ขนาด อย่างละ1ใบ แล้วก็กระดาษข้อความปริศนาค่ะ
ส่วนนะไม่ใช่ลิตรนะ5ส่วนนะแจกคนละ1แก้ว 1แก้ว1ใบ หลังจากแจกอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ครูก็จำลองสถานการณ์เพื่อเพิ่มความน่าสนใจและความสนุกสนานให้กับนักเรียน โดยเล่าเหตุการณ์ว่า เจ้าเมืองประกาศหาผู้ที่เก่งกล้า ที่มีความสามารถไขปริศนานี้ได้ จะได้รับสมบัติจากเจ้าเมืองไปโดยต้องไขปริศนานี้ให้ได้ จากนั้นนักเรียนก็อ่านข้อความปริศนาเพื่อทำความเข้าใจกับปริศนานั้นค่ะ เมื่อเริ่มให้นักเรียนไขปริศนา ในขั้นตอนแรกนักเรียนจะไขปริศนาด้วยตนเองเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ในขั้นตอนนี้เราเรียกว่า Think ค่ะ
ฮะ เติมยังไงให้ได้ มีห้า
จากนั้นให้นักเรียนรวมกลุ่มกัน 3 คน โดยในกลุ่มห้ามสวมหมวกสีเดียวกัน แล้วให้เหล่าผู้กล้าในแต่ละกลุ่มแบ่งปันแนวคิด แสดงความคิดเห็นร่วมกัน ไขปริศนาร่วมกัน เรียกว่าแพร์ค่ะ คำตอบของนักเรียนสามารถนำมาแบ่งปันกันภายในกลุ่มเดียวกันได้ จากนั้นสรุปคำตอบแนวคิดของแต่ละกลุ่ม แล้วนำมาอภิปรายสาธิตหน้าชั้นเรียนค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะก็ต้องเอาน้ำใส่แก้ว5ส่วนให้เต็มค่ะ
เรียกว่าแชร์
ขั้นตอนที่2นะคะ เอาน้ำในแก้ว5 5ส่วนไปใส่แก้ว3ส่วนค่ะ ตอนนี้ในแก้ว5ก็จะเหลือแค่2ส่วนนะคะ จากนั้นนำแก้วน้ำ3ส่วนเทในแก้ว3ส่วนเทลงไปค่ะ จากนั้นนำน้ำในแก้ว5ส่วนเทใส่แก้ว3ส่วนให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเทแก้ว5ส่วนให้เต็มค่ะ แล้วก็นำใส่ในแก้ว3ส่วนค่ะให้เต็ม
กิจกรรมนี้นะคะจะไม่มีแค่วิธีเดียวที่จะให้นักเรียนฝึกคิด
ในแก้วนี้ก็จะมีแค่
แล้วแต่ว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มสามารถ
ตอนแรกครับให้เรา
อธิบายปริศนาได้ว่าอย่างไร
เอา แก้วสามส่วนตักน้ำให้เต็มครับ แล้วเราก็เอาน้ำจากแก้วสามส่วนเทใส่ลงไปในแก้วห้าส่วนครับ แล้วเราก็ตักน้ำ ใส่แก้วสามส่วนจนเต็มครับ แล้วเราก็เทลงไป แล้วในแก้วสามส่วนนี้ ก็จะมีน้ำอยู่หนึ่งส่วนครับ แล้วเราเทน้ำ จากแก้วห้าส่วนลงไปเลยครับ แล้วเราก็เอาน้ำหนึ่งส่วนในแก้วนี้เทลงไปในแก้วห้าส่วนครับ แล้วเราก็ตักน้ำใส่แก้วสามส่วนจนเต็มครับ แล้วเราก็เอาน้ำ จากแก้วสามส่วนเทลงไปในแก้วห้าส่วนครับ แล้วในแก้วห้าส่วนนี้ก็จะมีอยู่สี่ส่วนครับ
เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมครูก็แจกของรางวัลให้กับกลุ่มผู้ชนะ สำหรับผลที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมนะคะ ก็อย่างเช่น ช่วยให้นักเรียนคิดแก้ปัญหาเป็นรายบุคคล เกี่ยวกับประเด็นที่ถามหรือคำตอบ นอกจากนี้ยังช่วยให้นักเรียนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนร่วมห้อง และฝึกทักษะการสื่อสารค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังทำให้นักเรียนประมวลความคิดของตนเองก่อน ที่จะนำไปแบ่งปันกับคนอื่นค่ะ